ครับคลิปนี้นะครับก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาเปลี่ยนซีลนะครับ ตัว รถเกี่ยวข้าวคูโบต้า DC หกสิบนะครับเปลี่ยนซีลตรงนี้นะครับขั้นตอนแรกนะครับจะเอาตัวกิ๊บล็อกนะครับ ข้างบนข้างล่างออกก่อนนะครับตัวนี้ก็จะเอาลูกปืนออกก่อนจริงๆลูกปืนตรงเพลานี้มันจะมีแค่สองตัวนะนะครับอันนี้เขาใส่มาเพิ่มนะเป็นสี่ตัวนะ อันนี้เป็นปั๊ม HST นะครับ ซึ่งวิธีการเปลี่ยนวิธีการถอดนะครับมันก็มีหลากหลายเนาะนะครับแล้วแต่ใครจะสะดวกแบบไหนนะนะครับก็ แต่ละคันผมก็เหมือนกันนะครับเปลี่ยนถอดไม่เหมือนเดิมไม่เหมือนกันนะครับแล้วแต่อารมณ์แล้วแต่คันด้วยนะครับเนาะแต่เคสนี้เดี๋ยวจะมาทำให้ดูวิธีนี้นะครับเนาะ อ่ะขั้นตอนแรกเอาลูกปืนออกสองสองเม็ดก่อนนะครับมันจะมีลูกปืนมีแผ่นรองมีลูกปืนแล้วก็กิ๊บอ่าไอมีลูกปืนหนึ่งตัวแล้วก็แผ่นรองแล้วก็ลูกปืนหนึ่งตัวแล้วก็ แผ่นรองแล้วก็กิ๊บเนี่ยครับแล้วก็เอากิ๊บออกนี่ นะครับกิ๊บตัวนี้นะครับใช้ได้ทั้งตัวบนตัวล่างนะครับเนาะ อ่าเมื่อกี้ผมถอดเฟืองกับลูกปืนข้างล่างออกแล้วนะครับนี่ออก นะครับ แบบนี้เลยนะครับแล้วก็เอากิ๊บนะครับอ่าครีมนะครับหนีบกิ๊บออกนะครับทั้งบนทั้งล่างนะครับ อ่าจริงๆกรณีถ้าเรา ได้เช็คปั๊มนะครับแนะนำให้ถอดเปลี่ยนพวกแผ่นเพจทองเหลืองข้างในด้วยนะครับลูกปืนเข็มหลักๆเลยแผ่นเพจลูกปืนเข็ม นะครับแล้วก็ส่วนลูกปืนภายในก็ค่อยไปเช็คเอานะ ครับแต่เคสนี้ก็คือ จะเปลี่ยนแค่ซีลนะครับนะทีนี้ อ่านี่ครับ ครีมหุบนะครับหุบนะครับครีมหุบนะครับบีบนะครับแล้วค่อยๆดึงออกนะครับ ลักษณะการเปลี่ยนของชิ้นส่วนพวกครีมพวกไอ้พวกกิ๊บนะครับถ้ามัน ไม่ล้านะครับยังหนายังแน่นอยู่นะครับยังมีความยืดหยุ่นก็ใช้ตัวเก่าได้นะครับ นี่ครับสองข้างนะครับข้างบนนะครับข้างล่าง อันนี้ที่ผมใส่น็อตไว้ตรงนี้นะครับเพราะว่าเวลาเรายกนะครับแล้วมันถูเข้ากับพื้นปูนหรืออะไรเงี้ยนะมันจะทำให้ตัวเกลียวเนี่ยเสียผมเลยหมุนน็อตบล็อกไว้นะครับไม่ให้เกลียวมันเสียนะ อันนี้ตัวบนนะครับ เดี๋ยวก็หลังจากนั้นก็ใช้ ไขควงนะครับไขควงแบนนะครับจิกซีลออกมาเลยนะครับค่อยๆจิกนะครับถ้าใช้ไขควงนะ นะครับหรือจะใช้น็อตยึดหรือจะใช้อะไรก็แล้วแต่นะนะครับมีหลากหลายในการที่จะ ถอดนะครับเคสนี้อ่ะเดี๋ยวผมจะมาใช้สกรูตัวนี้นะครับในการหมุนออกนะครับเนาะ สกรูก็แหลมๆหน่อยนะครับก็เคาะเข้านะครับแล้วค่อยหมุนนะครับแล้วค่อยเอาตัวนี้หมุนเข้าไปนะครับแล้วก็ค่อยเอาครีม ดึงออกมานะ แต่ผมว่าง่ายสุดผมว่าใช้ ไขควงแบนนะครับจิกหรือเขี่ยเอาก็ได้นะครับมันออกออกง่ายอยู่ตัวนี้ อันนี้จะทำให้ดูนะ ไปดูคลิปจากอ่า อ่าต่างประเทศนะนะครับหรือหลายๆคนก็ทำอยู่นะครับทำก็ทำแบบนี้ก็เลยลองทำดูนะ ปรากฏว่า ในจุดนี้ผมว่ายากนะทำแบบนี้ <laughs> เพราะว่ามันหมุนเข้าไปบางทีไอ้ตัวสกรูเรามันแหลมไม่พอนะครับ เพราะว่ามันจิกกว่าจะจิกซีลเข้าไปได้นะครับ มันผมว่าผมมันแน่นเหมือนกันนะ อ่าเดี๋ยวก็ค่อยๆหนีบดึงออกนะครับ แล้วแต่ใครถนัดเนาะแล้วแต่ใครถนัดอ่า นี่ครับ ผมก็หมุนเข้าไปนะครับ หมุนเข้าไปให้มันสุด แล้วก็ค่อยๆดึงออกนี่ครับ ค่อยๆงัดนะครับ นี่ครับ อ่า นี่ครับ ออกแล้ว ฝั่งนี้นะครับ เวลาเราถอดเอานี้ออกเราก็ลองโยกดูนะครับ เราโยกเพลาดูนะครับ ถ้ามันหลวมมากก็ ผมว่าถ้าเนี่ยนะครับ เราโยกถ้ามันโยกแรงนะครับ ก็แสดงว่าพวกลูกปืนเข็มหรือข้างในเนี่ยมันอาจจะสึกหรอได้ นะครับ แต่ถ้ามันโยกไม่แรงเท่าไหร่ก็ อ่า ยังใช้ได้อยู่นะครับ อ่านะฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ผมจะใช้ไขควงแบนนะครับอ่าไขควงแบนก็ไม่ต้องไป ถ้ามันมีเหลี่ยมนะครับผมก็งัดเลยนะครับเนี่ย อ่าค่อยๆเขี่ยค่อยๆงัดเข้าไปในร่องนะครับแซะเบาๆนะ นะครับ ออกได้เหมือนกันนะครับนะนี่ นี่ครับ ออกแล้วนะครับ แค่นั้นเองนะครับเนาะ แล้วก็ หาซีลใหม่นะครับ มาใส่นะครับ เช็ดทำความสะอาดนิดหนึ่งนะครับ ก็อย่าลืมนะครับเช็คเช็ดลูกปืนนะครับ หรือโยกเพลาดูด้วยนะครับ ถ้ามันโยกแรงนะครับ ก็ แนะนำให้ถอดเช็คภายในด้วยนะครับเนาะ อ่าแล้ว ตัวนี้นะครับผมจะพันนะครับ เทปพันสายไฟนะครับ เพื่อกรณีที่ผมหมุนซีลเข้าไปแล้วมันจะบาดขอบซีลนะ จริงๆแล้วแต่ใครเลยนะครับ บางคนก็จะใส่แค่จาระบีแล้วก็หมุนเข้าไปเลย นะครับ แต่ผมมีประสบการณ์ไม่ดีกับไอตัวใส่ซีลเนี่ยนะครับ ก็คือ ผมยัดแบบแบบคิดว่าไม่เป็นไรนะครับ ยัดเข้าไปแล้วมันแบบมันไปบาดนะครับ ขอบซีลขาดนะ ซีลในตัวนี้มันมีอยู่สองราคานะตอนนี้ที่ผมเช็คนะครับ มันมีราคาร้อยกว่าบาทกับราคาเจ็ดสิบบาทนี่เลยครับนะ ตัวนี้ มีสองแบบนะครับ นี่ก็ผมก็จะใส่นะครับ ค่อยๆ ใส่จระบีนิดหนึ่งก็ได้นะครับ ค่อยๆหมุนเข้านี่ครับแค่นั้นเลยนะครับ แล้วก็ใช้มือกด ครับใช้เหล็กส่งเข้าไป นะครับ อ่าฝั่งนี้ จริงๆไม่ยากนะครับทำเองได้ง่ายๆนะนะครับ แต่ผมมาตัดเป็นคลิปให้มันยาวๆนะครับ เพราะว่าต้องการที่จะ ได้คลิปยาวนะครับนะให้เพื่อนๆเข้าใจ นี่ครับค่อยๆส่งนะครับ จะส่งไปพร้อมกับกิ๊บล็อก หรือจะส่งไปเฉพาะตัวนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับนะ นี่ส่วนฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวผม ซูมกล้องเข้าไปใกล้ๆนะครับ ใกล้ๆนะครับ เวลาเคาะเสร็จนะครับ ก็สังเกตด้วยนะครับ ว่าขอบซีลมันปลิ้นออกมาหรือเปล่านะครับ บางครั้งมันจะ ทับมันจะบี้กันอยู่ก็ให้ดูนะ นี่ครับ รุ่นอื่นๆก็จะคล้ายๆกันเลยนะครับ นี่ ที่มันเป็นซีลลักษณะแบบนี้ นี่ครับ อ่านี่ครับ เสร็จแล้วนะครับหลังจากนั้นก็จะใส่อ่ากิ๊บล็อกเข้าไปนะครับ กิ๊บล็อก กิ๊บล็อกนี้ตัวบนกับตัวล่างนะครับเป็นตัวเดียวกันนะ นะครับมันจะมีฝั่งคมกับฝั่งนูนนะครับจริงๆก็ใส่ฝั่งไหนก็ได้แต่ว่าผมจะหันคมขึ้นบนนะครับเนาะเพื่อเวลามันซีลมันดันออกมันจะได้เป็นแบบลักษณะให้มันเป็นตัวช่วยล็อกอะครับประมาณนี้แต่ยิ่งใส่ใส่ฝั่งไหนก็ไม่มีผลนะ อ่านะค่อยๆส่งนะครับให้มันลงร่องนะครับนี่ครับมันจะเป็นร่องของมันนี้นะ อ่านะครับ ก็ป้ายจระบีเข้าไปหน่อยนะครับแบบที่เห็นกับคราบนี้มันจะเป็นคราบจระบีนะครับนะ ผมใส่เข้าไป นะครับอีกฝั่งหนึ่ง อ่ะนี่ครับ ลงล็อกนะครับก็เช็คอีกเหมือนเดิมนะครับเช็คทุกครั้งนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่เช็คไม่ไม่ลงล็อกจริงนะครับเวลาเราใช้งานไปมันอาจจะมีโอกาส หลุดนะครับหรือเด้งออกมาได้นะครับเนาะ อ่านะครับแล้วตัวล่างนะครับตัวล่างจริงๆแล้วมันก็จะอ่ามีลูกปืนแล้วก็มีตัว เฟืองนะครับอ่าแล้วก็กิ๊บนะครับเนาะแต่เดี๋ยว ผมจะลองใส่เฟืองแล้วก็โยกดูระยะโคลนมันก่อนนะครับเพราะว่าเคสนี้ลูกค้าแจ้งว่าแจ้งมาว่ามันแบบเสียงมันหอนนะครับเวลามันวิ่งนะ ก็ส่วนใหญ่ก็คือเราก็มันมาจากเฟืองชุดนี้ได้เหมือนกัน นะครับเพราะว่าเฟืองชุดนี้นะครับมันเป็นตัวต้นกำลังเลยนะครับที่จะไปขับไอตัวห้องเกียร์นะครับให้มันเดินหน้านะครับหรือถอยหลังได้นะครับเนี่ยเป็นเฟืองตัวเนี้ย นะครับเดี๋ยวผมจะลองเช็คร่องสปายนะครับนะดูพวกเฟืองนะครับว่ามันมีหมิ่นหรือไม่หมิ่นหรือไม่แตกนะครับเนี่ยจะลองยัดเข้าไปก่อน เนี่ยโยกดูครับก็จะมีระยะนิดหนึ่งนะครับ จะเป็น เดี๋ยวจะใส่กิ๊บแล้วจะโยกดูนะครับว่ามัน มีระยะเยอะหรือเปล่านะครับเนาะแต่จริงๆแล้วมันจะอยู่คือลักษณะคือมันจะมี ลูกปืนนะครับแล้วก็ตัวเฟืองนะครับตัวนี้เข้าไปก่อน นะครับ ก็แน่นอยู่นะครับนะเนี่ยระยะแบบมันก็ไม่ดันกิ๊บล็อกออกนะเพราะบางทีผมคิดว่ามันจะมันเวลามันวิ่งยิงมันจะดันกิ๊บล็อกเคลื่อนนะครับ ระยะปีกเนี่ยครับ มันก็อยู่ในระยะอยู่นะครับแสดงว่าไอ้ตัวเฟืองเนี้ยไม่น่าจะเกี่ยวแล้วแสดงว่าที่มันโหนเนี่ยมันน่าจะมาจากไอ้ตัวชุดข้างในนะ อ่าเนี่ยจริงๆมันอยู่อย่างนี้นะครับมันจะมีลูกปืนนะครับแล้วก็ตัวฝาครอบนี้แล้วก็กิ๊บล็อกเนี่ย เพราะผมกลัวมันวิ่งแล้วมันกระแทกกิ๊บล็อกนะครับเพราะว่ากิ๊บล็อกมันอ้าอยู่นะครับตอนที่ผมถอดนะอ่ะเสร็จแล้วนะครับนี่ แล้วก็เอาพวก ลูกปืนใส่นะครับเป็นกิ๊บก่อนนะครับตัวแรกนะครับไอตัวเพลาตัวบนนะครับมันจะมีร่องนะครับมันจะมีร่องนะครับมันจะมีร่องแล้วก็จะมีกิ๊บวางไว้ก่อนนะครับมีกิ๊บแล้วก็มี แผ่นรองนะครับแล้วมีลูกปืนแล้วก็มีแผ่นรองแล้วก็มีลูกปืนนะ อ่าสเต็ปมันเป็นแค่นั้นนะครับแต่ลูกค้าที่ผมถอดแค่นี้คือเขาใส่มาข้างในด้วยนะครับ ใส่มาเพื่อป้องกันไม่แน่ใจว่าเพื่ออะไรนะครับแต่ว่าน่าจะป้องกันไม่ให้เวลาลูกปืนตัวนี้มันแตกไม่ให้เพลามันมันเหวี่ยงหรือเปล่าความคิดนะครับความคิดของเขาน่าจะเป็นประมาณนี้ อ่าครับก็ เอานี้ออกนะครับแล้วก็จะใส่ตัว แหวนนะครับแล้วก็ ลูกปืนนะนะครับตามภาพเลยนะครับ นี่ครับ แหวนก่อนนะครับ อ่าแล้วก็ ลูกปืนนะครับจริงๆลูกปืนตัวนี้มันจะแน่นกว่านี้นะมันต้องได้ตีเข้าอันนี้มันรวมนะครับผมต้องเบิกลูกปืนใหม่ อันนี้ใส่ให้ดูก่อนนะครับกำลังรอลูกปืนอยู่ครับอ่ามันจะมีแหวนตรงนี้นะครับอยู่ข้างล่างหนึ่งตัวแล้วก็ลูกปืนแล้วก็แหวนแล้วก็ลูกปืน อ่ะแค่นี้เองนะครับเสร็จแล้ว คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับ